ตามที่คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยรังสิตได้แต่งตั้ง ดอกเตอร์อาทิตย์ อุไรรัตน์ ดำรงตำแหน่งอธิการบดี และได้มีหนังสือขอลาออกจากตำแหน่ง โดยมีผลวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้การบริหารงานของมหาวิทยาลัยรังสิตดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยรังสิตจึงมีมติให้แต่งตั้ง ดอกเตอร์อรรถวิชช์ อุไรรัตน์ ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิต ทั้งนี้มีผลตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ดอกเตอร์อาทิตย์ อุไรรัตน์ กล่าวว่า ตลอดระยะเวลา สามสิบเจ็ด ปีในช่วงชีวิตการทำงานที่มหาวิทยาลัยรังสิต เราได้ตั้งปณิธานว่าที่นี่จะต้องเป็นมหาวิทยาลัยที่สมบูรณ์ ที่การศึกษาคือวัฒนธรรม และเราจะเป็นขุมพลังแห่งปัญญาของชาติ ที่จะปฏิรูปชี้นำทางประเทศไทยไปสู่สังคมธรรมาธิปไตย แม้ว่ายังไม่บรรลุถึงเป้าหมายที่อยู่ปลายทาง แต่อย่างน้อยเราก็เดินถูกทางแล้ว และเราก็ได้เดินทางกันมาไกลมากๆ อย่างอัศจรรย์ใจ พวกเราเดินทางกันมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย บากบั่น มุมานะ บุกป่าฝ่าดงขึ้นเขาลงห้วยด้วยความยากลำบากอย่างแสนสาหัส ต้องฟันฝ่าอุปสรรคมากมาย แต่พวกเราก็ไม่ย่อท้อ เสียสละอุทิศทุ่มเทกันมา บัดนี้เราก็เดินทางมาได้ไกลกว่าครึ่งทางแล้ว อีกไม่นานนักเราก็จะเดินทางไปถึงสังคมธรรมาธิปไตย ดินแดนที่เราใฝ่ฝันหา ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ความร่วมแรงร่วมใจความสามัคคี ทำให้มหาวิทยาลัยรังสิตอยู่รอดปลอดภัยผ่านวิกฤตที่สำคัญมาได้ถึง สี่ ครั้ง วิกฤตครั้งแรกคือวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือที่เราเรียกกันว่าวิกฤตต้มยำกุ้ง มหาวิทยาลัยรังสิตได้รับผลกระทบทางการเงินอย่างมาก กระทบไปถึงกลุ่มธุรกิจในเครือ จนเรียกได้ว่าเราแทบจะล้มละลาย จนผมต้องกลับมาเป็นอธิการบดีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อแก้ไขสถานการณ์และกอบกู้มหาวิทยาลัยให้ฟื้นกลับมาได้อย่างมั่นคง วิกฤตครั้งที่สองคือ เหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นวิกฤตที่รุนแรงและไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มหาวิทยาลัยรังสิตและชาวหลักหกจมอยู่ใต้น้ำนานกว่า สาม เดือน เมื่อน้ำลดเราก็ทำทุกอย่างให้กลับมาเหมือนเดิมและดีกว่าเดิม จนเป็นที่กล่าวขวัญและยกย่องของคนทั้งประเทศ วิกฤตครั้งที่สามเราเรียกว่า Technology Disruption ทางการศึกษา ทำให้จำนวนนักศึกษาของมหาวิทยาลัยลดลงอย่างมาก มหาวิทยาลัยรังสิตเองก็พยายามรัดเข็มขัด ปรับองค์กรจนผ่านพ้นมาได้ด้วยดี เมื่อเปรียบเทียบกับมหาวิทยาลัยอีกหลายแห่งที่ต้องปิดคณะ ปิดหลักสูตร หรือแม้กระทั่งต้องขายมหาวิทยาลัยกันเลย วิกฤตครั้งที่สี่คือสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เราไม่เพียงแต่ต้องฝ่าฟันเอาตัวรอด แต่เรายังทำงานร่วมกับชาวปทุมธานีชาวหลักหก และยังเปิดให้บริการเป็นศูนย์วัคซีนเพื่อประชาชน ช่วยเหลือสังคม และผู้คนให้อยู่รอดปลอดภัย วิกฤตการณ์เหล่านี้ได้สร้างภูมิคุ้มกันชั้นเลิศให้กับมหาวิทยาลัยรังสิตและชาวรังสิตทุกคน จนทำให้ผมมั่นใจว่า ไม่ว่าจะเจอวิกฤตอีกสักกี่ครั้ง เราจะฝ่าฟันต่อไปได้ เหมือนกับที่พวกเราร่วมกันฝ่าฟัน จนทำให้มหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศได้ในวันนี้ และผมขอขอบคุณและชื่นชมความเสียสละของพวกเราชาวรังสิตทุกคน เป็นอย่างยิ่ง พี่น้องชาวรังสิตที่รักทุกท่าน การเดินทางย่อมมีวันสิ้นสุด งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา วันนี้ผมมาอำลาทุกท่าน มาส่งมอบภารกิจและหน้าที่ของมหาวิทยาลัยรังสิตและชาติบ้านเมืองให้พวกเราทุกคนร่วมสานกันต่อปณิธาน และความมุ่งมั่น ทำความฝันของพวกเราให้กลายเป็นความจริงให้ได้ ผมเชื่อมั่นว่าเราจะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ในที่สุด และสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย พระศรีศาสดา องค์พระสุริยเทพ และพระเมตตาบารมีแห่งองค์พระมหาบูรพกษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ จงปกป้องคุ้มครองมหาวิทยาลัยรังสิตและพวกเราทุกคน ให้พบแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้า และพบความมั่นคงในชีวิตตลอดไป
ดอกเตอร์อาทิตย์ อุไรรัตน์ ผู้คิดต่างสร้างสรรค์ ผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง A Man Called อาทิตย์ ด้วยปรัชญาการทำงานที่ยึดหลักสังคมธรรมาธิปไตย ส่งเสริมแนวคิดการพัฒนาชาติบ้านเมือง ควบคู่กับการจุดประกายพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ ที่ท่านพร่ำสอนอยู่เสมอว่า การแตกต่างไม่ใช่การแตกแยก แต่ความแตกต่างนั้นยังมีประโยชน์อะไรคืนสู่สังคมผู้กล้า สร้างการเปลี่ยนผ่านผู้นำที่กล้าคิด กล้าที่จะทำนอกกรอบ เพื่อสร้างภาพลักษณ์และความมั่นคงให้แก่องค์กรเสมอมา ผู้ใหญ่ใจดีคือคำจำกัดที่สะท้อนความเป็นตัวเองของดอกเตอร์อาทิตย์ได้เป็นอย่างดี บุคคลที่คนทั้งมหาวิทยาลัยรังสิตไม่ได้เรียกท่านว่าอธิการบดี แต่กลับเรียกท่านว่า คุณพ่อ และไม่ว่าจะบทบาทไหนคำสอนใด ล้วนมีนัยยะให้เฝ้าติดตามและตระหนักคิดอยู่เสมอมา